คุณกำลังอยู่กับรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว
หนูดูได้ก็จริงค่ะมีขาแต่บางครั้งมาโดยที่หนูไม่ได้ตั้งตัว มันก็ไม่ดีนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
คุณผู้ชมคะวันนี้นางฟ้าเมย์นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่บ้านของซูเปอร์บอสแล้วเราจะมีปาร์ตี้กันนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณแอมเนี่ยโดนบอสสั่งให้ไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าคุณแอมเนี่ยไม่ได้หยุดปีใหม่เพราะฉะนั้นคุณแอมต้องรีบพาเจ้านิ่งๆไปเที่ยวนะคะ
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้อง ที่เราได้ความกรุณาจากบอสนะคะ เห็นไหม สวยงาม
ชอบห้องนี้ไหมน้องตอบกัน ชอบค่ะ ชอบห้องนี้ที่สุดเลยค่ะ ใช่ไหม สนุกค่ะ ห้องนี้สบายสวยไหมคะ ห้องสวยฝุดๆเลยค่ะ มามี่
ทริปนี้มาชิล ชิลก็แปลว่าทำอะไรก็ได้ที่ใจอยากทำบอสบอก ตั้งแต่เรามาเนี่ยตั้งแต่ออกจากห้องจนถึงตรงนี้นะคะโปรดิวสั่งว่ายิ้มหน่อยยิ้ม เก็บภาพเผื่อไว้แต่ให้ยิ้ม เวลาชิลแล้วทำอะไรก็ได้ปะคือไม่ต้องมีกล้องไงชิลค่ะชิลแล้วมาชิล ชิลก็คือว่าต้องสนุก <laughs> ชิลมากค่ะ
แต่วันนี้รับรองว่านางฟ้าเมย์มาทำงานทั้งทีเนี่ยมันจะต้อง super grand เพราะว่าเราจะไปบ้าน super boss นะคะเราจะมีปาร์ตี้ริมสระของน้องหมากันเราไปคนเดียวไม่ได้ค่ะนางฟ้าอย่างเมย์ก็จะต้องมีหมาเป็นเทวดาคู่ใจใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาดูมาแต่งตัวให้น้องหมากันดีกว่าว่าเอ๊ะงาน grand ขนาดนี้จะต้องแต่งตัวให้น้องหมาให้มันแบบว่าไม่ธรรมดานิดนึงอ่ะจะต้องมีแบบว่าทำเป็นแบบแฟชั่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเรียกเลยดีกว่านะคะเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ครับมาแล้ว Are you ready to go to party? เฟอร์รารี่ฟูยูมาเร็ว เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ฟูยูฟูยูมาเฟอร์รารี่ ครับ ครับมาเฟอร์รารี่มาขึ้นขึ้นอึ๊บ เก่งมากพร้อมจะไปปาร์ตี้หรือยังจ๊ะ เอแล้วเรียกตัวเดียวมาสองตัวทีนี้เราจะเอาใครไปดีนะเอาฟูยูไปดีไหมฟูยูอยากไปปาร์ตี้ไหมจ๊ะอยากไปเฟอร์รี่เฟอร์รี่อยากไปปาร์ตี้ไหมมาไป อยากไปมากกว่าเพราะว่าแบบมีเสียง <laughs> เฟอร์รารี่โอเคถ้าเฟอร์รารี่จะไปปาร์ตี้บ้าน super boss เนี่ยเฟอร์รารี่จะต้องมาแต่งตัวนะจ๊ะไปเบเบอย่างนี้ไม่ได้นางฟ้าเมย์ไม่มีคอนเซปต์เบเบอย่างนี้มาแต่งตัวกันแล้วเฟอร์รารี่อันนี้ก็ดูโอเคก็ดูหล่อแต่ว่าเราจะเพิ่มสีสันให้เฟอร์รารี่นิดนึงนะคะโดยที่ทำสีให้เฟอร์รารี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสีขนของหมากันนะคะ ไปแปลงโฉม ก่อนที่เราจะทำสีนะจ๊ะถอดเฟอร์นิเจอร์ก่อนโอเคไหมเฟอร์นิเจอร์คุณแม่ซื้อมาแพงนะ แล้วถ้าเปื้อนเนี่ยโดนตีนะ จบไหมแต่นางฟ้าเมย์จะทำคนเดียวเนี่ยมันก็ดูจะแบบว่า ไม่ professional นะคะเราก็เลยได้รับเกียรติจากกูรูทางด้าน makeup แล้วก็การทำสีขนเอ้ยสีผม <laughs> ของคนนะคะแล้วก็ทำสีขนหมาได้ด้วยนะคะ คุณดิสนีย์ Make You Up ค่ะ สีที่สำหรับทำขนน้องหมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีที่พิเศษนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะพาน้องหมาไปปาร์ตี้ เป็นแบบว่าทำสีแปลงโฉมให้น้องหมาชั่วคราวเนี่ยเราก็มีสีที่มันเป็นสีพิเศษ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อน้องหมานะคะ ก็สามารถทำได้ อันนี้มันเป็นสีอะไรคะคุณดิสนีย์
เป็นแว็กซ์อะค่ะ ไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีสารเคมีอะค่ะ
อ๋อซึ่งจริงๆก็ทำผมคนได้เหมือนกัน
ปลอดภัย ใช
ก็มาทำผมน้องหมาได้เหมือนกัน
่
โอเคเฟอร์รี่วันนี้ you จะเป็นแบบ a guy in the blue colors โอเค ready เวลาเราป้ายเนี่ยเราต้องป้ายให้ถึงโคนไหมคะ หรือเราป้ายแค่
ก็เว้นไว้สัก ประมาณเซนหนึ่งหรือครึ่งเซนก็ได้ค่ะ ไม่อยากให้สีไปสัมผัสกับผิวของเขาไง
เฟอร์รี่เนี่ยเป็นหมาชอบหล่อเหอะ เขาจะอยู่นิ่งมากนะคะ เวลาที่เราแบบแต่งหล่อให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งชมเขาว่าหล่ออะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบฟินทำหน้าแบบ ก็ได้ ฉันจะยอมหล่อ ฉันจะอยู่นิ่ง นี่ ตอนนี้เราก็ป้ายมาถึงส่วนหัวแล้ว ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาอาจจะแบบเข้าจมูกหรือแบบเข้าตาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูจากสีขนลูกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็ชุดก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ป้ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องทิ้งไว้ 15 นาทีพอไหมคะ
ก็เดี๋ยวลองเช็คสีดูค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ 15-20 นาทีก็พอแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าผมคนอะ
น้อยกว่าค่ะ ของคนเส้นใหญ่กว่า แล้วก็มีสีเข้มกว่า ก็จะต้องใช้เวลามากกว่านิดนึง
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราลองเช็คดูเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ถ้าสีติดแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เลย
อ๋อ คือเช็คด้วยการแบบขยี้ดูอย่างเงี้ยเหรอคะว่าสีมันกินเข้าไปในเนื้อขนหรือยัง
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ คือเราต้อง ใช่ เราก็รูดสีออกเนี้ยค่ะ จะเห็น สีขนเขา
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมไม่ยากเลย ถ้าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะแบบว่าทำสีขนให้น้องหมานะคะ เราก็ไปซื้อสีแว็กซ์มานะคะ แล้วก็มาป้ายให้น้องหมาง่ายนิดเดียวเองค่ะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา ทราบหรือไม่ว่าการใช้กำมะถันผสมกับน้ำมันพืชแล้วนำมาชโลมบนผิวหนังหรือบนตัวของสุนัขเป็นวิธีการที่สามารถใช้ในการรักษาน้องหมาที่มีอาการเป็นโรคขี้เรื้อนได้ พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์ 8 นาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์ 8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
คุณกำลังอยู่กับรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว
พี่โอเนี่ยค่ะบอกว่าพี่โอมีหมาด้วยหมาพี่โอพันธุ์อะไรเอ่ย
มีบางแก้วอยู่3ตัวครับ มันชอบบ่นครับ มันเป็นหมาที่ชอบบ่นเวลา
ว้าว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 อย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เวลาแบบมองหน้าแล้วเราไม่จับนะไม่จับมันอย่างเงี้ยแบบมองให้มันมองมันก็จะแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เคยพาน้องหมาไปเที่ยวไหม
เที่ยวเลยเนี่ยไม่เคยครับส่วนใหญ่ก็อาจจะเดินในหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อือหือ เนี่ยอ๋อเดินเล่นอย่างเงี้ยแล้วพี่โอรู้สึกยังไงบ้างคะเวลาที่แบบงานแฟร์หรืองานอะไรที่เขาให้น้องหมาไปแล้วคนมากมายสมัยนี้ที่นิยมพาแบบเฮ้ยหมาไปเที่ยวไปเดินเล่นหรือว่าไปตามรีสอร์ทสถานที่ต่างๆอือหือ
ดี ดีครับจริงๆแล้วเชื่อว่า หมามันเป็นสัตว์ที่ฉลาดไง
อือหือ
พอมันฉลาดเราเชื่อว่ามันมีความคิด บางทีมันอาจจะไม่ได้อยากไปไหนหรอกแต่ว่ามันอยากอยู่กับเจ้าของ
ใช่ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้
ใช่ ดีกว่าให้มันอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเราไปเที่ยวแล้วเราเอาเขาไปด้วยเนี่ยมันก็จะ
ใช่
เขาก็จะมีความสุข
ถ้าในพาที่แบบ พาไปเที่ยวงานแฟร์ อ่ะลูกฉี่เหรอลูกเอาฉี่ให้เสร็จลูกเออไหมลูกเออให้เสร็จแล้วก็สะบัดตูดไปค่ะคือมันเป็นความรับผิดชอบของผู้ปกครองแล้วพี่โอเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยเขาไม่เก็บอะไรกันเลยพี่โอคิดยังไงกับตรงนี้
อย่าง อ๋อแน่นอนอันนั้นคือแย่มากมันสะท้อนหลายๆอย่างอ่ะมัน
อืม
สะท้อนถึงนิสัยตัวเอง <laughs> การที่ทุนทำสกปรกไว้ในสถานที่เหล่านั้นมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องเก็บแล้วก็เก็บรักษาความสะอาด
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราอย่าคิดว่าเดี๋ยวจะมีแม่บ้านหรือว่าคนทำงานเขาก็เก็บมันไม่ใช่อ่ะครับ
มันไม่ใช่ถูก
มันก็อาจจะใช่อ่ะแต่ว่า
อือหือ
มันคือความรับผิดชอบของเราอ่ะทุกไม่ใช่ว่าสิทธิและหน้าที่คือจริงๆแล้วอย่าเรียกร้องแต่สิทธิแต่คุณมีหน้าที่ของคุณด้วยการทำความสะอาดทำรักษาให้บ้านเมืองสะอาดเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งที่เราต้องทำ
ใช่ค่ะ
ในระหว่างที่เรารอสีขนของเฟอร์รารี่นะคะ เราไปแอบดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าป่านเนี่ยเขาชิลกันขนาดไหนแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยชิลแน่นอนสำหรับปาร์ตี้คืนนี้
เบาๆเดี๋ยวเพื่อนตกใจ เบาๆไง นี่ถอยหลังแล้ว นิ่งๆนะกำลังอยู่ช่วงทดสอบนะคะว่าถ้าแอมพานางเข้าไปใกล้ๆแพะเนี่ยแล้วนางโวยวาย สถานการณ์ต่อไปของนางคืออยู่ในห้อง <laughs> เราจะเอานางไว้ที่ห้องนะคะเพราะว่าข้างล่างมีอีกเยอะมากถ้าตรงนี้ไม่ผ่านข้างล่างแอมเดี้ยงแน่ๆค่ะแต่ถ้าสมมติว่านางเข้าไปแล้วนางทำตัวน่ารักนะไม่โวยวายนางก็จะได้ไปกับแอมไปดูทั้งนกยูงทั้งกวางทั้งม้าได้หมดเลยพิสูจน์กัน พร้อมไหมเธอ เขาขู่มาแล้วจะเอายังไงว่ามา มีนั่งด้วยไม่ไหวแล้วเพราะมี control ไม่ได้มีต้องยืน ดูเขามองอย่างอีนี่ตัวอะไร เราใกล้กว่านี้ไม่ได้ค่ะถ้าแอมโดนลากแล้วนิ่งๆลากแอมแล้วถึงตัวแอมตาย นี่คือ สัตว์ตัวแรก กลุ่มแรกที่พานิ่งๆมารู้จักน้องแพะนะคะจริงๆยังมีข้างล่างอีกแต่ว่าตัวนี้เขาพาขึ้นมาแบบ ชิลๆข้างบนนะคะแป๊บหนึ่งพอนิ่งๆจะตกข้างไม่ได้แกล้งกระโดดนะเหอะ พอนิ่งๆเจอนางก็เป็นอย่างนี้ล่ะอีกอึดใจเดียวเท่านั้น นิ่งๆจะได้อยู่ในห้องแอร์เย็นๆล่ะ
มาแล้ว คนที่อยากไปมากที่สุดคือฟูยูโอเคเราไม่ขึ้นฝั่งแม่จ้ะเราไม่ขับนะจ๊ะ มาทางนี้ พร้อมลุยค่ะเชิญเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เคยมาตัวเดียวมาแพ็กเกจคู่ตลอด ตูดก็หนักนะจ๊ะไม่จ้ะอยู่ฝั่งนี้จ้ะคุณแม่จะต้องขับไม่ใช่หนูขับไหนๆฟูยูก็ขึ้นมาแล้วนะคะก็คงจะต้องให้นางได้ฟินกับการขึ้นรถนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมาส่งที่บ้านเพราะว่าเอาไป2ตัวคงไม่ไหวแน่ค่ะ เราจะไปเที่ยวกันแล้วนะจ๊ะ อ้าวห้ามบังกล้องคุณแม่จ้ะ <laughs> แย่งซีนตลอด สวัสดีค่ะบอส ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบุกบ้านซุปเปอร์บอสลูกบอสเตรียมสระพร้อมสำหรับน้องหมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะวันนี้เตรียมพร้อมเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศปาร์ตี้ริมสระของน้องหมากันนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะ ชุดนี้โดดลงไปคงจะแพ้ซุปเปอร์บอสนะคะซุปเปอร์บอสเตรียม two piece นั่นก็คือหมวกและแว่นเอาไว้นะคะชุดนี้สู้ไม่ได้ไปเปลี่ยนก่อนนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ซูเปอร์บอสแอบกระซิบมาค่ะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่สระว่ายน้ำฉันใช้คุ้มที่สุด เพราะว่ามีน้องหมาหลายตัวมาเล่นน้ำกันนะคะ โอ๊ยดูสิป้าเจนทุกตัวมีความสุขมากค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่มีสระว่ายน้ำอยู่ที่บ้านนะคะ ลองให้น้องหมาของคุณลงไปว่ายน้ำดูนะคะ และจะรู้สึกมีความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยค่ะ ลองดูนะ
เอาละค่ะแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการรอเขาดาวนะคะ ซึ่งตื่นเต้นมาก ปีนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นปีแรกค่ะที่แอมพาหนูนิ่งๆนะคะ มาแบบชิลนอกสถานที่เพื่อเขาดาวกัน รู้สึกว่าแบบแม่นะคะ จะตื่นเต้นมากกว่าลูกมากเพราะว่าลูกรู้สึกว่าแถวนี้มันมีกลิ่นอาหารเลยแบบขอดมก่อนแม่อย่าเพิ่งพูดได้ไหมแงะเนี่ย มี5 4 3 2เข้าซีนานแล้วนิ่งๆช่วยดูกล้องก่อนได้ไหมเราจะทะเลาะกันยันนาทีสุดท้ายของปีเลยใช่ไหม นิ่งๆมันจะเข้าดาวแล้ว
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์ 8 นาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์ 8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
Come on, boy. Paco, go. Hold on. Come on, boy.
ตอนนี้นะคะมีแอมมีหนูนิ่งมาเที่ยวงานนอกสถานที่นะคะ ซึ่งก็อยู่ในงาน Photo Fair ที่ไบเทคบางนา คือมีแอมต้องหากล้องที่แบบถ่ายนิ่งๆเนี่ยแบบขนยาวฟรุ้งฟริ้งดูสวยสะพรั่งนะคะโดยการ shoot and share ค่ะ เล่นยังไง เล่นยังไงคะว่าเราจะถือไว้แล้วก็อะอย่างนี้ล่ะอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า แล้ว ถ้าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเลนส์สไตล์คาเมล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ แต่ไม่มีหน้าจอกล้อง QX นะครับ การใช้งานของมันเนี่ยง่ายๆเลย เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ แล้วคุณก็ touch เข้าไป หลังจากที่การ touch ปั๊บเนี่ยภาพก็จะออกมา ตัวนี้เนี่ยซูมเนี่ย30 เท่า ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 20.4 ล้านพิกเซล โหมดประมวลผลแบบ Ion X นะครับ เชื่อว่าสินค้าตัวนี้กล้อง QX นะครับ คุณก็สามารถ shoot and share นะครับ แล้วก็สามารถ enjoy กับทริปของคุณได้ครับ ในส่วนของ Sony นะครับกิจกรรมหลักของเราเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้นะครับการ training นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะฮะแล้วก็รวมถึงการโชว์ผลิตภัณฑ์ของทาง Sony เราก็จะมีมาอย่างเช่น A7 นะครับแล้วก็กลุ่ม A7S นะครับที่เป็นตัวใหม่เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ทดสอบกัน
กินอิ่มไป8 วันนะเนี่ยแก้มข้างนี้เนี่ยแก้มก้นเนี่ยลูก นี่อะไร <laughs> หางสวย ไม่หันมาจริงอ่ะปกติหวงหางนี่มีจับหางอยู่นะ นี่ กินอะไรใครคะมากินตามพื้นแล้วก็ทิ้งทิ้งคว้างๆเศษปูเศษกุ้งไว้นี่มันน่าตีไหมคะ ดูดูดูกินเปลือกไข่เหรอห้ามกิน คนกินเนี่ยกินเปลือกไข่แล้วไม่ทิ้งให้เรียบร้อยนี่มันน่าตีไหมไหนดูสิกินเข้าไปแล้วยัง มีแต่ดินในปากเนี่ยมีแต่ดินมันใช่ของกินไหม แล้วดูทำเนี่ยทำไมต้องนอนพื้นอย่างนี้ประชดชีวิตเหรอเป็นเด็กดื้ออีกแล้วนะ ตอนนี้นะคะมีแอมคงจะแก้ไขที่หนูนิ่งๆไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าที่พื้นเนี่ยมีเศษอาหารสกปรกที่คนมาทานแล้วเก็บกันไม่เรียบร้อยเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวมีแอมนะคะขอแก้เป็นเอาหนูนิ่งๆนะคะขึ้นท้ายรถนะคะแล้วเราก็นั่งชิลกันเพื่อที่จะรอดูพลุท้ายรถกระบะกันดีกว่า อีก1 นาที ตอนนี้นะคะเราจะได้ยินเสียงพลุรอบตัว แต่ที่สำคัญเลยที่มีแอมนะคะอยากจะฝากทุกคนไว้ พลุนะคะกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ดังนั้นนะคะในระหว่างที่แบบดูพลุเนี่ยเราก็ต้องแบบจับเชือกเขาไว้แน่นๆแล้วก็ต้องกอดเขาแล้วก็ให้เขาดูว่าเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ทำร้ายเราเห็นไหมดูไหมเฮ้ยสวยก็ดูไปด้วยการหัดเขาไปเรื่อยๆค่ะทุกอย่างต้องมีครั้งแรก
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ Dog Cook Dog Serve and Dog Eat และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ
นิ่งๆบอกว่าหนูดูปูได้ก็จริงค่ะมีขาแต่บางครั้งมาโดยที่หนูไม่ได้ตั้งตัวมันก็ไม่ดีนะคะ <laughs> ชิวะโอ้ ขอโทษโอ้ เมื่อกี้หนูเพิ่งไปเลียพื้นมานะ มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง
จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็กแต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะเพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะเจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมาคุณ รับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะโทรมาที่นี่